นี่เป็นอนุสรณ์สถานของอะไรวะเนี่ย
ใครกดไลค์ขอให้โรงเรียนปิดนานๆเลย
แต่ผมอยากไปเรียนอ่ะพี่ มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Hmong Life RP นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็น map ที่ใช้ชีวิตแบบชาวม้งใช่ไหมล่ะ แต่ผมเคยเล่น map นี้ไปกับเพื่อนผมแล้วนะช่องนี้ก็ไปหาดูได้ แต่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วไม่รู้ว่ามันมีระบบอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า มีอะไรหรือไม่เราจะมาเป็นชีวิตแบบชาวม้งชาวดอยของเรากันเลย ไม่แน่ใจว่า map นี้คนไทยสร้างหรือเปล่าวะโอ้โหสามารถวิ่งเร็วได้ ผมจำไม่ได้นะ อันนี้คือร้านอะไรเนี่ย อะไรโพคิง ก๋วยจั๊บเหรออ้าวผมผมมาดับผมมาดับไฟเตาเขาอะเขากำลังต้มก๋วยจั๊บร้อนๆอยู่นี่หว่า <laughs> สามารถกินได้ปะเอาเอาถ้วยมาเอาถ้วยมาตักตักใส่ซุป ตักซุป ตักไงอะ เอามีแต่ถ้วยเปล่าอะ มันสามารถ roleplay อะไรได้บ้างวะ อันนี้คือมาเสิร์ฟใช่ปะอ่ะเสิร์ฟไปเสิร์ฟไม่ได้ แล้วเราจะถือถือถือถ้วยยังไงอะแล้วใครเป็นคนขายอะฮัลโหลใครเป็นคนขาย สวัสดีแกขายหรือไม่ ตอนนี้ฉันกินฉันจะกินน้ำฉันเห็นเขาเขาถือเนี่ย เห็นเขาถือแก้ว มันถือแก้วไงอะ เอาไงเอาแก้ว โอเค water water ดื่มน้ำสรุปก็จับจะได้กินไหมเนี่ย แต่ใน map ไม่เห็นคนไทยเลยเว้ย โอ้ไม่ชาวมงฉันคนไทยเป็นไหนหมดเนี่ย อันนี้เป็นเวทีจัดการแสดงอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ก็มีน้ำให้ดื่มนะจะมาร้องเพลง ขึ้นเวทีไม่ได้ เออขึ้นได้ละ เอ้าหรือแกจะมาร้องแทนฉันเหรอเนี่ย ฉันอยากร้องเพลงอ่ะเป็นนักร้องนะเนี่ย มีอะไรให้ทำอยู่ว่า map นี้วะ เราจะมาดูวิถีชีวิตกันนะท่านผู้ชม ตัดภาพมาในช่วงตีสองแต่รู้สึกว่าเวลามันเดินเร็วมากนะเกมนี้ผมเพิ่งสังเกต รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะเลี้ยงไก่นะ แต่เราจะมีอุปกรณ์นี่ผมเห็นใครถือไฟฉายแวบๆว่าไหนลองเข้ามาตรงที่กระเป๋าดิอ๋อไม่มีไม่มีของอะไรเลยเหรอไหนตั้งค่าอ๋อนี่ไงอุปกรณ์อยู่ในรูปประแจ ไหนว่าไฟฉายเอามาส่องดินี่ไงตะเกียงนะผู้ชมเราสามารถเอาตะเกียงมาส่องได้ เพิ่มความสว่าง ถือขึ้นมาเราต้องกดเมาส์ด้วยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ตีสี่นะ บ้านนี้เลี้ยงไก่ตากผ้านั่นนู่นนี่นะคร่าวๆวันนี้เราจะมาดูวิถีชีวิตชาวม้งกันว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะท่านผู้ชมนั่นตีห้าก็น่าจะเช้าแล้ว เปิดประตูเข้าไป โอ้มีหิ้งพระด้วย โอ้ my god อุ้ยแกคือใครเนี่ยขออนุญาตเข้าบ้านแกแล้วกัน สามารถทำอะไรได้ปะจุดไฟนะท่านผู้ชม เราจะต้มนึ่งย่างอะไรก็ว่ากันไป มันสามารถนั่งทำได้เลยว่าปอกข้าวโพดนี่ต้มข้าวโพดได้ปะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ อยู่ในบ้าน เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย เอาเตียงออกมาเหรอแบบเตียงเลี้ยงเด็ก อ๋อ แบบพับพับเตียงหรือเปล่า เราสามารถ เหมือนจะได้ยินเสียงไก่ขันตอนแปดโมง ที่นอนนี้เราสามารถนอนได้ปะวะ ไม่รู้ แกคือเจ้าของบ้านแล้วฉันไม่รู้ฉันขออนุญาตเข้าบ้านแกตอนนี้ก็เช้าตรู่นะท่านผู้ชมแปดโมงเช้ากับชาวม้งของเราวิถีชีวิต แต่เห็นเขาหน้า map เขาเขียนว่ามันอัปเดตระบบตกปลาเข้ามาหรือเปล่า ของแต่ละอันนี่เราสามารถเอาไป roleplay ได้หรือเปล่าวะไหนลองพวก <laughs> มีกระด้งด้วยเหรอเอามาสี่อย่างก็แล้วกัน อันนี้จอบแบบสามารถทำสวนได้หรือเปล่านี่ไงทำสวนชาวประมง อันนี้อะไร เคียวเอาไว้เกี่ยวข้าวหรือเปล่าหรือว่าชุมชนของเราเนี่ยคนก็เยอะดีนะท่านผู้ชมมีอะไรให้ทำอีกปะวะหรือว่าจะเป็นบ้านนั้นในละแวกนี้ท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้เล่นสักพักใหญ่ๆแล้วที่เล่นกับเพื่อนมาก็จำอะไรไม่ค่อยได้อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะใหญ่อยู่นะเฮ้ยมีปีนขึ้นไปด้านนี้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วก็มีอะไรนี่มีเตียงนอนด้านบนหลังคาห้องใต้หลังคาโอ้ไม่มันมีอะไรให้ไปอีกปะวะนี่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 มันผมเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงร้านอะไรแล้วนี่นี่ไงทุ่งนา ไหนเราจะมา roleplay มีมีอะไรหรือไม่นี่ไงเบ็ดตกปลาที่เขาบอกว่าเขาอัปเดตมาใหม่ไม่รู้ว่าจะตกปลาได้จริงหรือเปล่านะท่านผู้ชมมีปืนด้วยเอามาให้หมดนะตกปลาในนาข้าวนี่ไงบ่อน้ำตกปลาฮัลโหลไปจัดไป กดเช็คเช็คเช็ค นี่ไงปลาขึ้นมาใช่ไหมอือดึงปลาดึงปลากดอะไรกดให้มันอยู่ในกรอบเนี่ยนี่กดให้อันเขียวอยู่ในกรอบ เออ ดึงปลาดึงปลาเฮ้ยได้ปลาแล้วเว้ย โอ้ my god กดเคลมไปเลยตกมั่วนะเมื่อกี้แล้วปลาอยู่ไหนอยู่ในกระเป๋าเรา นี่ไงปลาท่านผู้ชมโอ้ my god ฉันได้ปลาแล้วตัวหนึ่งเอาไปขายได้ปะไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยโรงเรียนเหรอโรงเรียนโอ้ไม่ชาวมงโรงเรียนชาวมงเราใครนี่เอาไม้อะไรมาฟาดฉันเนี่ย โรงเรียนนี่มันเถื่อนจังเลยฉันไม่เรียนแล้วออกไปเอ้ยมีมีคนตกปลาอยู่นี่โอ้น้ำใสสะอาดท่านผู้ชมภาพคมชัดสมจริงเออฉันขึ้นจากน้ำไม่ได้โอ้มีน้ำตกสวยงามท่านผู้ชมดูดิเอออันนี้มีเลี้ยงเลี้ยงวัวกระทิงเหรอเนี่ยขี่ได้ไหมไอ้ขี่ได้ <laughs> แต่ขี่ได้แบบนี้นะแต่มันมีท่านี่วะท่าทางนะผู้ชมเรามีท่าอะไรบ้างวะทักทายทักทาย ท่ากอดท่ากอดท่าทำงานท่าดำนาโอ้ไม่ฉันเป็นชาวนา ฉันเป็นชาวนาท่าอะไรท่าต่อยท่าต่อยท่าเตะแต่ไม่รู้ว่ามันจะต่อยตีกันได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะท่านผู้ชมมีน้ำแบบรอข้าวออกรวงผลิดอกออกผลอะไรก็ว่ากันไปทางนี้ก็จะเลี้ยงวัวนะดูดิเลี้ยงวัวเลี้ยงกระทิงเลยนะนี่เป็นบ้านหมาปะวะน่าจะทำจากไม้นะว่ารูปรูปทรงสวยงามดีกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะแบบนั่งกินข้าวนี่เหรอสามารถนั่งได้ปะมันต้องกดท่าทางหรือเปล่าท่านผู้ชมหาท่าทางนั่งอะไรเงี้ย นี่ไงท่าซีดนี่นั่งกินข้าว แซ่บๆกินน้ำเปล่าอย่างเดียวกินข้าวไม่ได้แบบนี้เออก็จะมีท่าทางให้เราใช้นะท่านอน <laughs> นอนสบายไอ้นี่ไงกระด้งท่านผู้ชมกระด้งเออกระด้งผมยังไม่ได้ลองถือเลยวะมีแต่ปืนเฮ้ยฝนตกฝนตกยิงลูกซอง กามาบุกสวนยิง ไม่เห็นกาสักตัวนะพูดไปเรื่อย แล้วของมันมี item อะไรอีกวะอันนี้คืออะไรไม่ไผ่เนี่ยเอามาทำไมเอามาให้หมดเลยตอนนี้นี่ไงล่มมันต้องกางร่มสิวะนี่ฝนตกต้องกางร่มดีสวนข้าวโพดของเรา มันเล่นแบบนี้มันได้มาชื่นชมธรรมชาตินะท่านผู้ชมอะผมไม่แน่ใจว่ามันมีทางไปไหนหรือเปล่าเดี๋ยวเหมือนจะเห็นทางจากทุ่งนาเราไปนี่ไม่รู้ว่ามันจะไปโผล่ไหนนะแล้วก็จะมาดูกันมันชื่นชมธรรมชาตินะวันนี้เราชิวๆกับบรรยากาศฝนตกปล่อยๆตอนนี้มันจะให้เราขึ้นไปไหนวะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ลืมละแต่ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วว่ะแดดออกเว้ยตอนนี้ก็ขึ้นไปอ๋อจะเป็นหมู่บ้านอีกที่หนึ่งนี่ท่านผู้ชมดูดิใช่ไหมมันจะดูเล็กกว่าเมื่อกี้นะเราสามารถหยิบ item อะไรได้ปะในกระด้งผมอยู่ไหนวะนี่ไงโอ้ไม่ โอ้ไม่กระดงฉันจะเป็นผีกระหังได้ไหมไม่ใช่ละอันนี้เป็นวิถีโบราณเรามันทำอะไรไม่ได้ผมก็ไม่รู้อ่ะแล้วเครื่องมันใช้งานได้ปะหรือก็ทำมาให้ roleplay เฉยวะใช้ได้ปะใช้ได้ปะไม่ได้มีอะไรอีกวะที่เรายังไม่ได้เอามาให้ไหนลองอันนี้ดิ หาบน้ำข้ามน้ำข้ามทะเลอุ้ยแต่บ้านนี้กับข้าวน่าอร่อยจุงอ่ะเป็นตาแซบแท้โอ้ my god กินได้ไหมเอ้า คลิกทีเดียวกับข้าวหายเลยเวนกรรม กับข้าวไปโผล่ไหนเนี่ยนี่กระเป๋าเราเปล่าไม่มีนะไม่มีแต่ปลาเราเอาผมกดนี่กับข้าวหายทำไงอ้าอ้าวแต่กดกับข้าวมันก็กลับมานี่วะข้าวน่ากินอยู่ในนี้วิถีชาวมงเราอันนี้ลงมาก็จะมาเจอกับสวนข้าวโพดนะกับเถียงน้อยคอยนางเอ้าผมเปิดสุ่มไก่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไก่มาทำอาหารแล้วเนี่ยเอ้าเมื่อกี้เอ้า อยู่เฉยเป็นเป็นถ้วย แล้วก็เอาเอามาใส่หม้อเหรอ เอาเอามาใส่หม้อต้มไก่นะผู้ชม โอ้ไม่ฉันทำต้มไก่แล้วเนี่ยพอได้ต้มไก่แล้วก็กินเหรอ กินกินแล้วใช่ไหมเมื่อกี้กดคลิกก็กินไปแล้วถ้าเราเปิดสุ่มไก่นะผู้ชมมันจะทำอาหารเองให้เราอัตโนมัติเลยเมื่อกี้ <laughs> แล้วที่ทางไปไหนวะเนี่ยจะค่ำแล้วนะตอนนี้บ่ายสามแล้วในเกมเราแต่รู้สึกว่าเวลากลางวันนี่มันจะนานกว่ากลางคืนนะกลางคืนนี่แป๊บเดียวตัวเลขมันแบบเร็วมากในแชทก็ยังไม่เจอคนไทยนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้าป่ามาก็น่าจะเจอกับสวนดอกไม้นะท่านผู้ชมสวนดอกไม้แต่แบบมันกว้างอยู่นะเนี่ยสำหรับคนที่ชอบแบบธรรมชาติอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกที่หนึ่งหรือเปล่าเออใช่ไหมแต่แมปมันกว้างอยู่นะอันนี้เป็นทางไปไหนเนี่ยไปได้เปล่าไม่รู้แต่ผมน่าจะเดินตามทางอันนี้นะท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะค่ำแล้วเราน่าจะเอาตะเกียงมาแต่มันมีไฟฉายอยู่นะแต่เราจะใช้ชีวิตแบบวิถีคนในเขาในดอยไงที่มันสมจริงกับ roleplay เออแต่สมัยนี้ก็น่าจะมีไฟฉายแหละเออแต่แค่ผมอยากใช้ตะเกียงเฉยๆไปทางนี้ใช่ปะเอามันมีทางแยกว่ะไหนลองขึ้นมานี่เนี่ยอู้ อันนี้มันก็จะเป็นแคมป์อ่ะท่านผู้ชมตกแต่งด้วยใบกล้วยกับ ใบมะพร้าวหรือเปล่าเนี่ยจะมีอาหารการกินเหมือนกันนะแต่แบบการตกแต่งมันจะคนละแบบนี่แล้วก็จะนั่งผิงไฟอยู่นี่เออดูดิมีไปไหนอีกวะตอนนี้ก็ค่ำค่ำเร็วมากเลยวะตอนนี้ในป่าของเราเฮ้ยอันนี้อีกด้านหนึ่งหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่กลับมาที่เดิมนี่วะ <laughs> แล้วกลับมาที่เดิมหรอเนี่ยตอนนี้จะสี่โมงแล้วจะห้าโมงแล้วแป๊บหนึ่งมีรถลาให้ขี่ไหมวะนี่ต้องใช้วิถีชีวิตเรา <laughs> วิถีชีวิตเอาเฮ้ยแกอุ้มกันไปไหน แต่อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านหลักนะท่านผู้ชมหมู่บ้านที่เราอยู่แบบเป็นจุดเกิดอะไรก็ว่ากันไปพูดง่ายๆอืมมีตรงไหนให้ไปอีกเนี่ยผมว่ามันยังไม่หมดไงเฮ้ยไปไหนเนี่ยอ๋อน่าจะเข้าห้องน้ำว่ะห้องน้ำอยู่ในป่าเลยนะท่านผู้ชมมันจะแบบไม่น่าแบบส่งกลิ่นไงเออมันจะได้แบบเขาเลยเอาห้องน้ำมาทำแบบอยู่ไกลบ้านอะไรประมาณนั้นผมเห็นจะเห็นน้ำตกนะแต่ผมไม่รู้ว่าน้ำตกมันไปทางไหนวะตอนนี้ก็มืดแล้วท่านผู้ชมมืดมากๆเลย มันได้ยินเสียงแมลงเสียงอะไรด้วยนะตอนกลางคืนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเปิดเสียงในเกมดังหรือเปล่าเดี๋ยวรอเช้าผมไปหาเดินดูน้ำตกดูว่าน้ำตกมันอยู่แถวไหนวะตอนนี้ก็คืนเดินลำบากมากมาตอนนี้ก็รอจนหกโมงเช้าเราจะไปออกล่าหาน้ำตกกันเลยท่านผู้ชมมันน่าจะอยู่ด้านไหนวะเพราะผมยังไม่ได้ไปโซนนี้เลยเว้ยผมไม่แน่ใจว่าโซนทางนี้มันมีอะไรไปหรือไม่ตอนนี้เวลาก็เดินแบบโคตรเร็วเลยนะแต่ทำไมบางเซิร์ฟเวลามันเดินเร็วจังวะมันได้ยินเสียงไก่ขันอีกแล้วโซนนี้ไม่มีวันละน้ำตกไปทางไหนวันนี้ฉันจะตามล่าหาน้ำตกโอ้ my god ชีวิตชาวมงฉันเราจะประสบความสำเร็จในการหาน้ำตกหรือเปล่าวันนี้ผมว่ามันจะอยู่ทางโซนนู่นหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันท่านผู้ชมเราก็ต้องไปเรื่อยๆนะแล้วก็ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตเฮ้ยฉันเหยียบสวนชาวบ้านเขาที่สามารถเก็บได้นี่วะโอ้ my god มันผักอะไรวะทับ <laughs> ใครรู้บอกผมทีท่านผู้ชมนี่ไงน้ำตกแล้วมันไม่มีทางขึ้นน้ำตกเหรอวะเออผมก็ได้กลับมาอีกรอบนะไอ้นี่เป็นอนุสรณ์สถานของอะไรวะเนี่ย อ้าวดูเฉยๆก็ได้รับรางวัลรางวัลอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันแล้วน้ำตกขึ้นไปได้ปะเนี่ยหรือมันจะมีทางขึ้นของมันวะท่านผู้ชมเฮ้ยเรามาถึงแล้วมันมันจะมีทางนะนี่ไงทางนี่ในทางมันมาจากทางไหนวะ มันต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมล่ะมันต้องมีทางขึ้นเว้ยเออทำไมผมตามหาทางขึ้นตรงนี้ไม่ได้วะน่าจะทางขึ้นน่าจะมาจากทุ่งนานะเท่าที่ผมส่องดูเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อกันเลยว่าเราจะไปเจอกับอะไรบ้างโอ้ my god นี่ไงลำธารที่มีโขดหินกับน้ำไหลแล้วก็จะมาเจอกับที่อีกที่หนึ่งนะท่านผู้ชมอุ้ยเป็นที่ที่น่าสนใจให้ล่องแพได้ไหมเนี่ยล่องแพได้ไหมเนี่ยฮัลโหลล่องได้หรือเปล่าน่าจะล่องแพไม่ได้ไม่แน่ใจมีอะไรปะวะมีความลงความลับอะไรให้มีถ้ำอะไรเนี่ยเข้ามา เอาเฮ้ยว่ายน้ำมาทะลุอ้าวมันก็ที่เดิม ไอ้น่าสนใจอยู่นะเนี่ยไหนลองขึ้นไปอีกนี่มันจะเจอกับอะไรวะเจอกับหมู่บ้านเหมือนตรงนี้ผมจะเคยมาหรือยังวะแต่แมปมันใหญ่ดีว่ะท่านผู้ชมมีอะไรให้เราแบบท้าทายนะไหนลองขึ้นปู้ขึ้นไปทางนี้ไม่ได้วะมันไม่ให้ขึ้นวะอ๋อนี่อะไรนี่ซักผ้าปะเนี่ย <laughs> เป็นกรรมมีอะไรปะวะโอ้ my god ไม่มีอะไรไม่มีอะไรวิถีชีวิตของเราหมดแล้วหรือยังที่ไปเนี่ยจะเหมือนอันนี้ทางให้เดินไปไหนวะอ้าวก็ทะลุตรงนี้มีอะไรให้ไปอีกวะเฮ้ยมันจะมีบ้านคนอีกเหมือนตรงนี้ก็เคยเห็นแล้วหรือยังวะฮัลโหล รู้สึกว่าจะอยู่ตัวคนเดียวนานแล้วนะเนี่ยตอนนี้ผมก็กลับมาจุดเกิดนะท่านผู้ชมแต่ว่าวิถีชีวิตชาวม้งของเรานี่น่ามา roleplay มาเดินเล่นนะแต่ผมรู้แค่วิธีต้มไก่วะอย่างได้เลยเปิดสุ่มไก่ที่ไม่มีไก่ก็ได้ไก่มาต้มนะเออใครอยากลองเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเป็น map ชิวๆนะผมก็ได้เคยเล่นกับเพื่อนไปรอบหนึ่งแล้วก็นี่แหละเพิ่งได้กลับมาอีกนะรู้สึกว่าระบบที่มันเพิ่มเติมเข้ามานั้นจะมีตกปลาท่านผู้ชมตอนนั้นผมเล่นมันไม่มีตกปลาไปแต่มันมีสบู่มีไม้กวาดมีอะไรเนี่ยที่ขุดนั่นนู่นนี่มนุษย์ถ้ำในสบู่อาบน้ำ ไม่กวาดกวาดบ้านวิธีชาวม้งของเรามาท่านผู้ชมใครอยากเล่นก็จัดมามีอะไรให้ทำมากมายหลายอย่างท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปแล้ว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 